สวัสดีครับ มาพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ
สวัสดีครับ โอ้ my god เออ
มาแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า จะไปยิงอะไรศัตรูยิงปืนทำไม พ่อเอาพ่อคือบอกมา ตายแล้วพ่อตัวหนึ่งเย่ ชนะ 2-0แล้ว รอบที่สาม ดินซื้อ MP 5-1พ่อฮูบอกว่าศัตรูอยู่ไส
บ่ฮู้
อะ
เงียบมากเลย
นี่เด้ หัวแตก เย้ ไม่เกี่ยวดินยิงตัวหัวตัวนี้แตกเลย รอบที่สี่แล้ว รอบที่สี่แล้ว มันอยู่ไหม มันมาแล้วตัวสีส้ม อีกตัวหนึ่งพ่อ อยู่หลังไม้เหมือนเดิม
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
กิล cooldown อยู่
ไม่บังละ โอ้ดินตาย พ่อพันยาพันยามันขึ้นไปข้างบนแล้ว มันกดพันยาคือกันอะไร วิ่งไปเลยพ่อ
กิล cooldown อยู่
วิ่งไปเลยอ๋อ เออ ชนะเลย
ระเบิดมาเป็นหยังบ่แลนหนีเหมือนกันไหมมายืนขวางพ่อโอ้ยพ่อเกือบตาย
อดินแล่นหนีไปแล้ว
แลนฟึดหนีหรอแม่ มายืนขวางกัน แล่นกับบ่ไปเหมือนกัน
<laughs> ไอ้พลังอันดีเบิร์ดไง
นี่ให้ไว้ในมัน
ไอ้ซาระเบิดศัตรู เออตัวหนึ่งพ่อ ตัวสีส้มมันกำลังมานี่ เฮ้ยเดี๋ยวละอดินยิงมันไปแล้วนะหนึ่งนัด
โอ้ยนี่นี่นี่ ลบให้นะลบให้นะ บ่นั่นก็ตั้งไอ้บ่ให้นะ
นินนี้เลย เออเมื่อกี้มันไอ้ปาระเบิดควันไปปุ๊บมันก็ถึงเองแล้ว พ่อก็ยิงเอง เก่ง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะ ครับ
That's right. You think you can take me?
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายขอบคุณครับ
You can't!
ขอบคุณครับ
เมื่อวันนี้พ่อนำเลย
มาแล้ว